รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยค่ะ เราพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา หกนาฬิกาโดยประมาณทางททบห้าเช่นเดิมนะคะ คุณผู้ชมคะสาระต่างๆ ในเรื่องของการทั้งคติธรรมสอนใจนะคะ แล้วก็กิจกรรมดีๆที่จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมเรามีมาฝากกันเป็นประจำนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
กรมชลประทานเร่งติดตามโครงการปรับปรุงคลองธรรมชาติทางระบายน้ำพื้นที่บางพลวงจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างยั่งยืนคณะผู้บริหารกรมชลประทานตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้างานสำรวจออกแบบโครงการปรับปรุงคลองธรรมชาติทางระบายน้ำและสถานีสูบน้ำในพื้นที่บางพลวงเพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำและบรรเทาน้ำท่วมขังในพื้นที่ที่เกิดขึ้นเป็นประจำโดยจัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆทั้งจากผู้แทนภาครัฐเอกชนผู้นำท้องถิ่นและประชาชนเพื่อแสดงความคิดเห็นและเสนอแนวทางต่างๆเพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนการพัฒนาโครงการก่อนนำเสนอต่อคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติเพื่ออนุมัติแผนการพัฒนาต่อไปสำหรับโครงการนี้ได้มอบให้กิจการร่วมการค้า เอฟ ซี เอส พี บี เจ วี สำรวจออกแบบโครงการปรับปรุงคลองธรรมชาติทางระบายน้ำประตูระบายน้ำและสถานีสูบน้ำในพื้นที่บางพลวงสำหรับแผนการออกแบบโครงการปรับปรุงคลองธรรมชาติทางระบายน้ำประตูระบายน้ำและสถานีสูบน้ำซึ่งเป็นองค์ประกอบในการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่บางพลวงโดยปรับปรุงขุดลอกคลองเพิ่มสถานีสูบน้ำที่ประตูระบายน้ำซึ่งเป็นโครงการบรรเทาอุทกภัยและภัยแล้งในแม่น้ำปราจีนบุรีและแม่น้ำสาขาครอบคลุมพื้นที่สี่อำเภอในจังหวัดปราจีนบุรีและสองอำเภอในจังหวัดฉะเชิงเทรามีระยะเวลาเจ็ดร้อยยี่สิบวันสิ้นสุดสัญญาวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนเสนอโครงการต่อคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติเพื่อดำเนินการก่อสร้างต่อไป
ต้อง ชื่นชมโครงการนี้ครับ เพราะว่าเนี่ยนะครับเท่าที่ดูการออกแบบเนี่ย มันจะมีการเพิ่มปริมาณน้ำได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร ก็เกือบเท่าครึ่งหนึ่งของ อ่างนฤบดินทร์จินดา เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นแก้มลิงขนาดใหญ่นะครับ แต่เป็นเปลี่ยนแก้มลิงจากอ่างเก็บน้ำจากเขื่อนกลายเป็นแก้มลิงที่อยู่ในคลองสาขาต่างๆนะครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมโครงการนี้ผมว่าเป็นประโยชน์นะครับทั้งหกจังหวัด อนาคตเนี่ยไอ้ปัญหาที่หน้าฝนน้ำท่วมก็จะบรรเทาลงได้ หน้าแล้งก็จะมีน้ำเก็บกักน้ำเพราะเรามีแก้มลิงกระจายเป็นเส้นเลือดฝอยทั่วประเทศนะครับ โดยใช้ตัวนี้ผมว่าเป็นโมเดล อันนี้เห็นด้วย
เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน อาตมาภาพ พระครูวิมลธรรมาภิรักษ์ เจ้าอาวาสวัดท่อใหญ่ ปัจจุบันเป็นพระอุปัชฌาย์ เป็นเจ้าคณะตำบลกิติมศักดิ์ เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นต้นมา อาตมาภาพ ได้สร้างพระอุโบสถหลังนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบ ได้เทพระประธาน โดยได้รับพระเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ได้พระเมตตามาเป็นประธานเททอง หล่อพระพุทธสัพพัญญูบรมครูเทพมนุษย์ เป็นพระประธานอุโบสถ ซึ่งเทจากเนื้อเงินล้วนๆ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอาตมาภาพ ก็ได้สร้างพระปฏิมาปูชนียสถานอีกหลายอย่างหลายแห่งตามที่ได้เห็น หล่อเทพเทวาราหู เป็นพระปฏิมา ซึ่งแตกต่างจากรูปเทวาราหูองค์อื่นๆ ที่ท่านจะได้เห็นตามรูปนี้ หล่อเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีปางธุดงค์ ในวาระที่เจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีใช้ชีวิตผจญภัยอยู่ในป่าเขาลำนางไพรถึง ยี่สิบห้า พรรษา ซึ่งประจวบเหมาะกับอาตมาภาพบวชในขณะนี้ครบ ห้าสิบสอง พรรษา มีวาระได้หกรอบ เจ็ดสิบสอง ปี จึงถือว่าเป็นการถวายพระเกียรติสมเด็จโตพรหมรังสี ที่เป็นกำลังจิตกำลังใจเป็นสังฆานุสติให้อาตมาภาพ ได้ดำรงอยู่ในสมณเพศจากประวัติเกียรติคุณที่จะผสมเด็จโตพรหมรังสีปรากฏให้เราซาบซึ้ง จึงทำให้เรามีกำลังจิตกำลังใจดำเนินกิจในศาสนาได้จบถึงปัจจุบันนี้ ในวันที่สี่มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า นี้อาตมาภาพ จัดให้มีงานถวายพระป่ากองละสองร้อยบาท ท่านที่มีศรัทธาจะร่วมบุญเพื่อนำปัจจัยเป็นกองทุนบูรณะ ฐานสมเด็จโตให้สำเร็จอีกทั้งมีส่วนเหลือจะเป็นกองทุนไว้เป็นการศึกษาพระเณรกับญาติโยมที่จะเข้ารับการอบรมในวันเสาร์อาทิตย์สืบต่อไปก็จะเป็นกุศลอันยิ่งในการนี้อาตมาภาพ ได้รับมอบหมายจากผู้ที่มีบุญญาบารมี ถวายพระสมเด็จให้มาเป็นรางวัลของผู้โชคดีท่านใดอยากจะมีโอกาสได้ร่วมบุญกองนี้ก็เชิญตาม วันเวลาที่ดังกล่าวมาอาตมาภาพและคณะกรรมการก็จะได้จัดงานนี้ให้มันสมความปรารถนา ในปฏิฐานของสมเด็จโตที่ว่า ผู้ใดได้ครอบครองถือเป็นบุญวาสนา ให้สวดมนต์ทุกเช้าค่ำหมดบุญก็จะเปล่าไปผ่านภพทำดีครบก็จะมาอย่าสงสัยหากเกิดตกอยู่ในกำมือของเราอาธรรมขอให้เกิดความวิบัติเลวร้ายแก่อาธรรมทั้งปวงอย่าดิ้นรนค้นเสาะหาจะเปล่าไปผ่านภพทำดีครบจะมาอย่าสงสัย ขอใช้เวลานี้แจ้งข่าวให้ญาติโยมได้ทราบ และขอโอกาสได้กองบุญจากโยมที่มีศรัทธาจะได้ทำงานนี้สำเร็จสืบไปในเวลานี้อาตมาภาพเห็นสมควรแก่เวลาขออนุโมทนากับญาติโยมที่ได้ จะกระทำในโอกาสต่อไปพร้อมหน่วยอวยพรขอคุณพระศรีรัตนตรัย อีกทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบารมีของเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสี ได้ประทานพรบรรดาลรวมกับบุญโยมที่ได้กระทำให้เกิดเป็นตบะเดชะเป็นปัจจัยคุ้มครองรักษาให้ท่านตลอดปลอดภัยทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และในปีต่อต่อไป ยะถาวะริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก ไปเที่ยวเมืองไทย ไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรัก ออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
รู้ว่าคุณสาราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
ชุมพร
ตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรมและจัดสวัสดิภาพสัตว์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้กำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขในการขึ้นทะเบียนองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์และสถานสงเคราะห์สัตว์ไว้อย่างชัดเจน เพื่อช่วยให้การป้องกันการทารุณกรรมสัตว์และการดูแลช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกทอดทิ้งหรือไม่มีเจ้าของเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีมาตรฐานและได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ มีทั้งบุคคลทั่วไป คณะบุคคล และนิติบุคคล แต่ต้องมีคุณสมบัติครบถ้วน เช่น อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี มีถิ่นที่อยู่ หรือสำนักงานในประเทศไทย ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย หรือวิกลจริต ไม่เคยต้องโทษคดีทารุณกรรมสัตว์ และที่สำคัญ ต้องไม่มีวัตถุประสงค์ทางการเมือง หรือแสวงหากำไร ผู้สนใจสามารถยื่นคำขอขึ้นทะเบียนได้ที่นายทะเบียนในพื้นที่ โดยต้องแนบเอกสารต่างๆ เช่นบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน หนังสือรับรองนิติบุคคล แผนที่ตั้งสำนักงาน หรือสถานสงเคราะห์ และรูปถ่ายสถานที่ ซึ่งเมื่อนายทะเบียนตรวจสอบแล้ว หากคุณสมบัติครบถ้วน และเอกสารถูกต้อง จะได้รับหนังสือรับรองภายใน สิบห้า วัน แต่หากไม่ผ่าน ผู้ยื่นคำขอยังมีสิทธิ์อุทธรณ์ต่อคณะกรรมการได้ โดยหนังสือรับรองมีอายุ สาม ปี และต้องยื่นคำขอต่ออายุก่อนหมดอายุ การขึ้นทะเบียนองค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์ และสถานสงเคราะห์สัตว์ เป็นนกลไกสำคัญที่จะช่วยยกระดับมาตรฐานการดูแลสัตว์ ทั้งนี้สิ่งที่จะได้รับการสนับสนุนจากกรมปศุสัตว์ ภายหลังการขึ้นทะเบียน คือจะได้รับความรู้ด้านการป้องกันทารุณกรรม และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ การตรวจรักษาเมื่อมีการเจ็บป่วย และการบริการผ่าตัดทำหมัน สำหรับหลักเกณฑ์การจัดตั้งและดูแลสถานสงเคราะห์สัตว์กำหนดให้สถานที่ตั้งและผังพื้นที่ต้องตั้งอยู่ในพื้นที่เหมาะสม อยู่ห่างชุมชนและแหล่งน้ำสาธารณะอย่างน้อย สี่ร้อย เมตร มีสิ่งแวดล้อมปลอดภัย ขณะที่โรงเรือนและกรงเลี้ยงต้องมีโครงสร้างที่แข็งแรงปลอดภัย ไม่แออัด โดยจะต้องให้อาหารครบคุณค่าทางโภชนาการ ขณะเดียวกันต้องจัดจำนวนสัตว์ให้เหมาะกับพื้นที่และบุคลากร โดยสัตว์ใหม่ที่จะเข้าอยู่ในสถานสงเคราะห์ต้องกักโรคอย่างน้อย สิบสี่ วัน และตรวจสุขภาพโรคสัตวแพทย์ มีระบบแยกสัตว์ป่วยเพื่อป้องกันการแพร่โรค และสัตว์ทุกตัวควรได้รับการทำหมัน พร้อมข้อกำหนดให้เจ้าหน้าที่ต้องตรวจเยี่ยมสัตว์อย่างน้อยวันละสองครั้ง นอกจากนี้ยังมีข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อมและการกำจัดของเสีย อาทิการจัดการซากสัตว์ โดยวิธีที่ถูกสุขลักษณะ การจัดการมูลสัตว์ ขยะ และน้ำเสียอย่างเหมาะสม เจ้าหน้าที่ต้องเก็บประวัติสัตว์ บันทึกการดูแลที่สำคัญ เช่นวัคซีน การถ่ายพยาธิ การทำหมัน และสุดท้าย สถานสงเคราะห์สัตว์ที่จะขอขึ้นทะเบียนจัดตั้ง ต้องมีระบบไฟสำรอง และอุปกรณ์ดับเพลิงเพียงพอ และมีการจัดเตรียมแผนการอพยพสัตว์เมื่อเกิดภัยพิบัติ เช่นไฟไหม้ น้ำท่วม ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่สถานสงเคราะห์สัตว์ต้องดำเนินการเพื่อให้สัตว์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่เหมาะสม ปลอดภัย และเป็นไปตามหลักสวัสดิภาพสัตว์
ดรวิภารัตน์ ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ร่วมกับรองศาสตราจารย์ดรศิวฤทธิ์ พงศกรรังสิน รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ลงพื้นที่ตำบลเกาะขัน เครือข่ายเตือนภัยพิบัติชุมชนเพื่อนพึ่งพา อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ โดยมีอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ หรือ อาร์ ซี เอส เอ Drone นำทีมหนูน้อยเจ้าเวหา พร้อมโดรนสำรวจและกู้ภัยพื้นที่สนับสนุนการแจกจ่ายถุงยังชีพ
ลำบากมากในการเอาเรือเข้าไป เพราะว่าเราต้องไปทางบนถนนที่น้ำท่วม
สำคัญคือบินวันละเสี้ยวก็ยังดีถ้าเกิดเราว่างนะครับในเชิงตามสนาม
ได้ได้ดีแล้วหลายหลายคนแล้วก็มีลายเส้นเรียบร้อยด้วย
คณะผู้บริหารของวชและทีมหนูน้อยเจ้าเวหา ยังได้ลงพื้นที่หมู่บ้านลานาหมู่สาม ตำบลเกาะขัน มีน้ำท่วมทางเข้าหมู่บ้านระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร ทีมบินโดรนหนูน้อยเจ้าเวหา ได้อาศัยทักษะการบินโดรนจากประสบการณ์การแข่งขัน ทำภารกิจยุทธวิธีรายการหนูน้อยเจ้าเวหา โดยบินโดรนที่บรรทุกน้ำหนักได้ ห้าสิบ กิโลกรัม ทำการลำเลียงถุงยังชีพวชจำนวน ห้าสิบ ชุด เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยศูนย์การจัดการภัยพิบัติตำบลเกาะขัน คอยทำหน้าที่รับถุงยังชีพทางภาคพื้นดินนำไปแจกจ่ายต่อไป
ทางอวเองก็ให้ความสำคัญนะคะกับการนำเรื่องของนวัตกรรมในครั้งนี้นำเรื่องของโดรน กู้ภัยพิบัติมาช่วยในการลำเลียงส่งของเข้าพื้นที่พร้อมด้วยถุงยางชีพ ซึ่งคิดว่าในส่วนของอวส่วนหน้าเองทางศูนย์ สถานการณ์น้ำท่วมของอวก็จะให้ความสำคัญกับการที่จะลงพื้นที่อยู่อย่างต่อเนื่อง
สิ่งที่เราได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเจ้าหน้าที่นะครับของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับที่เกาะตำบลเกาะขันแห่งนี้นะครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถใช้งานโดรนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบินโดรนสำรวจพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยนะครับ แล้วก็โดรนที่ใช้ในการขนส่งสัมภาระให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ
จากนั้นทีมหนูน้อยเจ้าเวหาสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ อาร์ ซี เอส เอ Drone ได้ลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อสนับสนุนการบินโดรนส่งถุงยังชีพและเสบียงอาหารนำทีมโดยอาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลนายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับนำโดรนจำนวนสองลำบรรทุกน้ำหนักได้ห้าสิบกิโลกรัมโดยกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยสนับสนุนยานพาหนะ
ครับตอนนี้นะครับทีมหนูน้อยเจ้าเวหา บวกกับ ชุดและรถ กองตอนที่สองนะครับเรานำโดรนและก็สิ่งของ นะครับ แล้วก็ตอนน้ำเครื่องดื่มยารักษาโรคนะครับเพื่อที่จะใช้โดรนในการ ส่งให้กับผู้ประสบภัยนะครับแล้วรายงานความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องครับ
โดยทีมหนูน้อยเจ้าเวหา อาร์ ซี เอส เอ Drone ทำการบินที่บริเวณถนนราเมศวรเขตแปดมีการวางแผนทำงานคือการใช้โดรนบินถ่ายภาพหาจุดที่ชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือจากนั้นนำโดรนส่งของไปส่งของสามารถทำการบินได้รอบละหนึ่งชั่วโมงครึ่งสองลำรวมสามชั่วโมงคาดว่าจะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยได้ระดับหนึ่งส่วนภาพการปฏิบัติงานจะนำมารายงานต่อไป พันเอกอิทธิพลเดียงสาหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าศูนย์เก้าสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดสัมมนาเครือข่ายนักประชาสัมพันธ์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกลุ่มเป้าหมายนักเรียนนักศึกษาประชาชนและผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดสกลนครให้ความสนใจเข้าร่วมสัมมนามีวิทยากรนักประชาสัมพันธ์และเจ้าหน้าที่วสเก้าศูนย์เก้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับการเป็นนักประชาสัมพันธ์หลักการพูดหลักการเขียนข่าวประชาสัมพันธ์สามารถนำไปปรับใช้ในการสื่อสารดำเนินการประชาสัมพันธ์ทั้งภายในและภายนอกองค์กรเพื่อสร้างความเข้าใจและความเชื่อถือให้กับสาธารณะและผู้เกี่ยวข้อง โอกาสนี้ผู้ร่วมสัมมนาได้เข้าดูการปฏิบัติงานของผู้ประกาศและนักจัดรายการของวสเก้าศูนย์เก้าในห้องส่งรายการซึ่งสถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าศูนย์เก้าเป็นหน่วยงานหนึ่งของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการเผยแพร่ภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา หน่วยทหารในพื้นที่ ในการช่วยเหลือประชาชน ตลอดจนการแจ้งเตือนภัย ทางด้านภัยพิบัติต่างๆ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้หน่วยงานส่วนราชการในพื้นที่เข้ามาจัดรายการ เพื่อเป็นสื่อกลางในการสื่อสารข้อมูล ข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ให้ความรู้ที่ถูกต้องให้กับประชาชน ซึ่งผู้ผ่านการสัมมนาทุกคนจะได้รับประกาศนียบัตรไว้เพื่อเป็นเกียรติต่อไป
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก ไปเที่ยวเมืองไทย ไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรัก ออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
รู้ว่าคุณสาราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึงหก
ชุมพร
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนหมูดำมีอยู่ทั่วไปแต่หมูดำ จี ไอ อยู่ที่นี่ที่เดียวคือหมูดำกรมปศุสัตว์หรือหมูดำดอยตุงเจียงไฮ้เนอ <laughs> จะบอกฮือ
ที่นี่
ดอยตุง
จังหวัด
เชียงราย
จังหวัดเชียงรายเจริญก้าวหน้า หนทางลาดยางบาต้อยรถยนต์เป็นร้อย
ที่นี่ผลิตอาหารชั้นยอดไว้รองรับทุกท่านนั่นคือ
หมูดำ จี ไอ ดอยตุง
ด้วยพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆบนดอยตุงของจังหวัดเชียงรายมีพิธีกรรมที่ต้องใช้หมูในการบูชาบนบานศาลกล่าวกันอยู่แล้วโดยเฉพาะหมูดำที่ต้องใช้ถึงปีละ ห้าพัน ตัว
ผมว่าผมโชคดีมากเลยที่มีโครงการพัฒนาโดยตรงเกิดขึ้นนะครับโครงการให้อะไรหลายอย่างไม่ใช่แค่หมูให้ด้านอุปโภคบริโภคทั้งหมดที่ไฟฟ้าอะไรก็ดีหมด
สำนักพัฒนาพันธุ์สัตว์กรมปศุสัตว์จึงเข้าไปส่งเสริมการเลี้ยงหมูดำที่ให้เนื้อคุณภาพสูงมีความนุ่มมีไขมันแทรกมีกลิ่นหอมของไขมันรสชาติอร่อยขยายเครือข่ายเกษตรกรให้มากขึ้นจนเข้าไปถึงโครงการพัฒนาดอยตุง
ไป ไปเตอไปแอว ไปเตอไปแอ วจังหวัดเจียงไฮ้
เราต้องการพัฒนาพันธุ์หมูที่ให้เนื้อคุณภาพสูง มีไขมันแทรกเพื่อไปตอบโจทย์ตลาดของผู้บริโภคยุคใหม่ Gen Y เนี่ยเขาจะชอบปิ้งย่างชาบูชอบอะไรพวกนี้
ทำการผสมผสานพันธุกรรมของสุกรถึงสี่สายพันธุ์คือ หนึ่ง สุกรพันธุ์พื้นเมืองรสชาติอร่อยเลี้ยงง่ายทนโรค สอง สุกรพันธุ์ดูรอกให้เนื้อคุณภาพสูง สาม สุกรพันธุ์เหมยซานลูกดกเลี้ยงลูกเก่ง สี่ สุกรพันธุ์เปียแตรงให้เนื้อแดงมาก
ถ้าเราสามารถพัฒนาตรงนี้มีตัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นให้เนื้อเพิ่มมากขึ้นให้ลูกดกขึ้นโดยที่ชาวเขาชนเผ่าเนี่ยเขาก็ยังนำหมูเหล่านี้เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ในพิธีกรรมของเขาแบบเดิมๆได้
ข้อเด่นของหมูดำดอยตุงใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นเลี้ยงได้ประหยัดเนื้อคุณภาพสูงพบไขมันชนิดไม่อิ่มตัวเชิงเดียวและเชิงซ้อนมีโอเมก้า สาม หก และ เก้า สูงกว่าเนื้อสุกรในท้องตลาดทั่วไป
ท่องเที่ยวที่เหนือไปแล้วไม่เบื่อสักครา เคยได้ไป
เราเป็น จี ไอ เนื้อหมูดำดอยตุงที่สร้างคุณภาพชีวิตสร้างรายได้และความมั่นคงให้กับเกษตรกรในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุงครับผม
ปัจจุบันเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงหมูดำดอยตุงบ้านลาบาอยู่ในระหว่างการจดทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ กองผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์วิจัยแปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นไส้กรอกรมฟันโซเดียมต่ำข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีดอยตุงไม่ใช่มีดีแต่หมูดำหากธรรมชาติยังเปี่ยมล้ำเกินการพรรณนามาแล้วจากสุขกายสุขใจสุขจิตติดตัวไปมิรู้ลืมเลยเนอะ <laughs> จะบอกฮือ
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้นะคะเราก็ยังคงนำข่าวสารมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมเสมอนะคะแล้วสำหรับในช่วงนี้นะคะหลายๆคนบอกว่าเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆเนี่ยบางทียังตามไม่ทันเราต้องตามกระแสโซเชียลให้ทันนะคะเพื่อว่าเราจะได้ ติดตามเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆได้ทันเหตุการณ์ด้วยแล้วมันจะช่วยส่งเสริมในด้านงานด้านอาชีพให้กับเราแล้วก็สร้างรายได้ให้เราอย่างมั่นคงด้วยค่ะวันนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
เทศกาลความสุขเริ่มแล้ว เซ็นทรัลเวิลด์จับมือ The Walt Disney ประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานครและพันธมิตร เปิดไฟต้นคริสต์มาส สี่สิบ เมตร สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในธีม The Magical Star สองพันยี่สิบหก Forever a Moment เปลี่ยนพื้นที่กว่า สามพันห้าร้อย ตารางเมตร ให้กลายเป็นดินแดนเทพนิยายสุดมหัศจรรย์ จุดประกายความสุขแสนวิเศษในโลกแห่งจินตนาการ เนรมิตเจ็ดโซนไฮไลท์ในธีมดิสนีย์ครั้งแรกที่รวมคาแรคเตอร์ดิสนีย์ All Time Popular มาไว้ที่เดียว พบคอลเลกชัน Exclusive ดิสนีย์จากกว่า ยี่สิบ แบรนด์ชั้นนำในบรรยากาศหิมะแรกแห่งปีใจกลางกรุง พร้อมศิลปินดาราร่วมส่งมอบความสุขอีกคับคั่ง ให้ทุกคนได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดได้ทุกวัน ตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชมขบวนพาเหรด กิจกรรม The Magical Star สองพันยี่สิบหก Passport เทศกาลของขวัญที่ใหญ่ที่สุด และมินิคอนเสิร์ตตลอดเดือน ก่อนนับถอยหลังสู่ปีใหม่ใน Central World Bangkok Countdown สองพันยี่สิบ สิบหก
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยแถลงข่าวกิจกรรมสวัสดีซีเกมเชียร์มวยไทยในบ้านเราชูมวยไทยเป็นสัญลักษณ์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจท่องเที่ยววัฒนธรรมคว้าบัวขาวบัญชาเมฆร่วมถ่ายทอดจิตวิญญาณแห่งมวยไทยแสดงรำไหว้ครูมวยไทยอันงดงามและทรงพลังในมหกรรมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสาม
เมื่อเราได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพก็มีการผลักดันนะครับในการบรรจุมวยไทยทั้งการต่อสู้และการไหว้ครูในการชิงเหรียญทองด้วย เราก็อยากที่จะใช้เวทีของซีเกมเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่ามวยไทยเนี่ยมีศิลปะที่งดงามยังไง เผยแพร่ให้คนทั่วโลกได้เห็นนะครับ
ฝากถึงพี่น้องแล้วก็พี่ปานาอาของคนไทยนะครับก็มาเชียร์นักกีฬาไทยเรานะเพื่อที่จะเป็นเจ้าเหรียญทองให้ได้ มีโอกาสต้องไปเชียร์ครับเพราะว่าเราจะไปเป็นหน้าเสือให้อย่างดีเลยครับอย่างเต็มที่ครับ
ร่วมส่งแรงเชียร์และเป็นเจ้าภาพต้อนรับนักกีฬาจากทั่วภูมิภาคในการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสามตั้งแต่วันที่เก้าถึงยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพร้อมรับชมการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและพันธมิตรทุกช่องทางสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวแถลงความสำเร็จของโครงการส่งเสริมผู้ประกอบการผ่านระบบ บี ดี เอส หรือ เอส เอ็ม อี ปังตังได้คืนช่วยลดต้นทุนธุรกิจและเพิ่มขีดความสามารถให้ เอส เอ็ม อี ไทยสามารถสร้างมูลค่าเศรษฐกิจกว่า หกพัน ล้านบาทพร้อมตั้งเป้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดันผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เข้าใช้บริการมากกว่า สามพัน รายโดยเน้นการพัฒนาในกลุ่มธุรกิจใหม่ที่มีศักยภาพ
จุดที่ เอส เอ็ม อี สามารถเข้ามาในแพลตฟอร์ม บี ดี เอส ดอท เอส เอ็ม อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สิ่งที่เราช่วยเหลือก็คือเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะนั้นก็คือท่านก็ไปเลือกสิ่งที่คุณอยากจะพัฒนาปีหน้าเนี่ยที่บอกว่าเป้าหมายเราคือตั้งไว้ประมาณ สามร้อย ล้าน อัดฉีดลงไปให้กับ เอส เอ็ม อี ได้เข้าถึงบริการต่างๆ จากทั้งภาครัฐเอกชนและสถาบันการศึกษา เอส เอ็ม อี ได้โปรดเข้ามาใช้นะฮะเข้ามาใช้ในแพลตฟอร์มสัก สามถึงสี่ พันรายที่สามารถเข้าถึงบริการที่สสวพยายามจัดสรรให้ทุกคนนะครับ
นอกจากนี้สสวยังเตรียมขยายความร่วมมือด้านการตลาดผ่านการแสดงสินค้าทั้งในและต่างประเทศเพื่อสนับสนุน เอส เอ็ม อี ไทยให้มีศักยภาพและก้าวสู่เวทีสากลได้อย่างมั่นคงจังหวัดอ่างทองมีพื้นที่เกษตรกรรมกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยพื้นที่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นคือพื้นที่นาข้าวและพืชเศรษฐกิจรองลงมาคืออ้อยโรงงานจังหวัดอ่างทองนี้มีสภาพภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำทำให้เหมาะสมกับการเกษตรประเภทกสิกรรมเช่นการทำนาและการเพาะปลูกพืชสวนต่างๆเพื่อให้ได้ผลผลิตสูงสุดการจัดการธาตุอาหารต้องถูกหลักการทั้งนาข้าวและการปลูกอ้อยและข่าวดีที่ไม่ควรพลาดกรมการค้าภายในขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรมาร่วมงานธงเขียวราคาประหยัดภายในงานนำธาตุอาหารบำรุงพืชหรือปุ๋ยคุณภาพดีหกสูตรยอดนิยมมาจำหน่ายในราคาถูกกว่าท้องตลาดรับส่วนลดทันทีกระสอบละสองร้อยบาทจำกัดห้ากระสอบต่อรายเพียงนำสมุดเล่มเขียวหรือสมุดทะเบียนเกษตรกรและบัตรประชาชนตัวจริงมาแสดงเพื่อรับสิทธิ์พบกันที่สหกรณ์การเกษตรวิเศษชัยชาญจำกัดตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองวันที่สองและสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาธงเขียวราคาประหยัดปุ๋ยถูกยาดีต้องที่ธงเขียว บริษัทธนบุรีนอยสตันจำกัด ผู้นำเข้าและผู้แทนจำหน่ายรถยนต์แบรนด์จีลี่ในประเทศไทย เปิดตัว Geely อี เอ็กซ์ ทู City Car พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ตอบโจทย์ทุกการขับขี่ในเมือง ล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ และฟังก์ชันการใช้งาน พร้อมจัดแสดง Geely Starray อี เอ็ม ไอ รถยนต์อเนกประสงค์ขุมพลัง Plug-in Hybrid สุดล้ำ และ Geely อี เอส ไฟว์ รถอเนกประสงค์อัจฉริยะดีไซน์โดดเด่น ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบสอง
ก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านเข้าสู่ บูธจีลี่ในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับก็จากได้ชมรถนะครับทั้ง สาม คันแล้วนะครับลูกค้ายังได้ทดสอบรถด้วยนะครับแล้วยังมีรถที่เราตกแต่งนะครับอยู่ด้านหน้าเพื่อจะให้ลูกค้าเห็นนะครับแรงบันดาลใจในการที่จะแต่งตัว Geely อี เอ็กซ์ ทู นะครับให้เป็นตามสไตล์นะครับที่เราชอบความที่เราอยู่ในตลาดมานานนะครับเรารู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรรถคันนี้เนี่ยยังมาสร้างมาตรฐานใหม่แล้วกันนะครับในกลุ่มของตัวรถเล็กหรือว่า Eco Car Geely อี เอ็กซ์ ทู เนี่ยเข้ามาปฏิวัติในทุกมิติเลยก็มั่นใจนะครับว่ารถคันนี้จะเข้ามาสร้างนะครับมาตรฐานใหม่นะครับให้กับ City Car อี วี ในประเทศไทยครับ
จีลี่พร้อมมอบข้อเสนอและสิทธิพิเศษมากมาย วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบ ธันวาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี ดินเนอร์สุดหรู ดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา กับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่ โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด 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 เก้า
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสิ่งดีๆที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้นำสาระต่างๆไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่ากิจกรรมที่จะสามารถช่วยส่งเสริมสร้างงานกับตนเองได้นะคะหรือจะเป็นเรื่องของคติธรรมสอนใจที่บอกไปตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเอามาช่วยแก้ไขปัญหาในชีวิตของเราได้เพื่อร่วมด้วยช่วยกันทำให้สังคมของเราน่าอยู่ค่ะวันนี้รายการหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนติดตามกันได้ใหม่นะคะทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา หกนาฬิกาโดยประมาณทางททบห้าเช่นเดิมกับรายการวิถีธรรมวิถีไทยสวัสดีค่ะ